ไม่ออกช้าไม่ช้าไม่ช้าทีเพราะว่าทีที่สามเรือกลับมาเที่ยวเดียวเดียวกลับเที่ยวเดียวพริบตาเดียวเราก็รู้ว่าใครจะได้ที่สามพริบตาเดียวใครจะอยู่ที่สี่เอาแล้วว่ากินยาปวดหายกินยาลดไข้ใครจะกินยาปวดหายใครจะกินยาลดไข้ไปกันที่นี่กันมาส่วนมันไปอยู่ที่นั่นไป เอาเลยว่ากันถือว่าเป็นการพายเที่ยวเดียวชิงที่สามได้ประเภทของหมอของทีมบางพลาจากจังหวัดพิษณุโลกกับเพชรไทยต่างคนต่างพัฒนาโลกแต่พรนทีเรือดาวน้ำเงินสิริคุณสิริคุณปีแล้ว สายตาสิริคุณภาณุวัฒน์ไม่กอดขอให้ด้วยพายพรนทีพรนทีมีเวลาไล่เจอที่หน้ามาเจ้าเวลาหาเจอเลิกทำอะไรสิริคุณภาณุวัฒน์ตีเองเองมาตีเองเองมาพรนทีแกไปพรนทีแกไปพรนทีเจ้าเซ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 เข้าเส้นชัย
ทำงานผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับสิริคุณภาณุวัฒน์เป็นเรือชนะสิริคุณภาณุวัฒน์เป็นเรือชนะก็เป็นว่าสิริคุณภาณุวัฒน์นั้นได้รับรางวัลที่สามประเภทกสองส่วนพรนทีนั้นได้รับรางวัลที่สี่ประเภทกสองไปครับ ครับมาดูคู่ต่อไปเป็นการชิงชนะเลิศประเภทกสองน้องตั้ง